สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เป็นวันที่ 4 แล้วนะ มาค่ะสำหรับวันนี้นะ เราจะดูทำยังไงให้ เอว S ตัวบางแล้วก็หน้าท้องแบนราบนะคะ จัดไปเลยค่ะท่านี้นะ ยืนกลางขานะคะ แล้วก็ยกแขนขึ้นนะ ตั้งให้ได้ตั้งฉากนะคะ แล้วก็เกร็งตัวยกขาขึ้น 1 2 3 ท่านี้นะจะได้ทั้งแขนนะคะ สังเกตนะทุกคน ได้ทั้งแขนหน้าท้องแล้วก็ขานะคะ เห็นไหม เห็นไหมคะ แบบนี้นะ ทำไปเรื่อยๆค่ะ ทำไปสลับด้านขวาแล้วก็ด้านซ้ายนะคะ รวมทั้งหมด 100 ครั้งนะคะ ตัวนี้ทำทุกๆวันนะ LS ตัวบางแน่นอน หลังจากที่ออกกำลังกายแล้วนะ เราจะลืมตัวนี้ไม่ได้เลยนะ นี่จะทานตัวโปรตีนเอาดี โปรตีนจากพืชนะ ตัวนี้เป็นสารสกัดเกรดพรีเมียมเลยนะคะ ก็จะทานง่ายนะคะ แล้วก็รสชาติกลมกล่อมนะ อร่อยมากๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ